สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนพบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่ากันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้แซมอยู่ที่บางนานะครับแซมจะมาแนะนำรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมีรถเข้ามาใหม่ที่บางนาอยู่ประมาณ 4-5 คันนะครับซึ่ง 2 คันนี้แซมก็เบิกกุญแจมาทำคลิปวิดีโอให้กับคุณลูกค้า ได้รับชมได้ดูก่อน นะครับผมเหมือนเดิมนะราคายังไม่มาแน่นอนนะครับเพราะรถเพิ่งเข้าเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผม2คันนี้ที่แซมมาแนะนำนะครับจะเป็น Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา1คันแล้วก็ Double Cab ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาอีก1คันนะครับผม4ประตูคันนี้ ปี 2020 นะครับไมล์ 30,000 ไมล์น้อยมากนะครับผม ส่วน Smart Cab คันนี้ปี 21 หรือปี 21 นะครับไมล์ 70,000 นะครับผม มาเดี๋ยวเราไล่ไปทีละคันนะแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดู โซนนู้นโซนนู้นนู่นเนี่ยโซนนู้นโซนนี้ รถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวแซมพาไปดู คร่าวๆนะครับแต่ว่า2คันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูในเรื่องของรายละเอียดกันนิดนึงนะครับผมมาดูแคปก่อนหน้าหล่อนะครับคันนี้หน้าหล่อนะ นี่ หน้าหล่อนะหน้าหล่อก็คือ สังเกตครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแล้วตรงเนี้ยกระจังกันชนจะเป็นสีดำเงาหรือ piano black อันนี้คือเขาเรียกว่าหน้าหล่อ แต่ถ้าเป็นหน้าหมูป่า ซึ่งมันก็หน้าคล้ายๆกันแต่ว่า ตรงเนี้ย มันจะเป็นสีดำด้านเหมือนเป็นจมูกของเขาครับจมูกหมูป่าเขาเรียกเป็นหน้าหมูป่าเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดู คันนี้ก่อนดีกว่า Smart Cab นะ สวยนะบอกเลยว่าสวยให้ดูฝาก่อนฝาเดิม นะสวยไหมเนี่ยสวยนะ รอยองค์รอยอาร์ค เนี่ยสวยๆเลยนะครับ นี่หัวน็อตสวยนะ ช่องเครื่องสวยๆแก้มสวยงามนะครับสติกเกอร์ตาไก่มีเหมือนเดิม นะครับเนี่ยคานเคิร์นสวยนะครับ ตัว L ชัดเจนนะ สติกเกอร์ชัดเจนนะตัว R ชัดเจนนะครับ นี่ เนี่ยสวยงามนะครับผมเนี่ย สวยโลโก้โตต้าสวยๆนะครับ นะแก้มสวยนะ ขออนุญาตปิดนะครับผม ดูนี่ นะ ปึ๊บ ดู ข้างล่างหน่อย เนี่ย นี่นะให้ดู ดูช่วงล่างหน่อยนี่สวยๆนะครับผม ยางคันนี้ยางปี 2023 นะครับ สัปดาห์ที่ 33 นะเป็นตัว Smart Cab เปิดได้นะ Smart Cab นะครับ Smart Cab เปิดได้นี่นะนี่นะ เลขไมล์ 72,900 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ วิ่งได้อีกประมาณ 1,000 กิโลนะ 74,000 ก็ต้องเข้าศูนย์นะครับผมนี่นะเป็นเกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะครับผม นี่นะ ระบบสัมผัสนะครับหน้าจอนะกุญแจครบนะครับแก้มเกิมสวยเหมือนเดิมนะ ให้ดูนี่ รอยองรอยอาร์คสวยงามนะครับผม เนี่ยสวยนะเห็นไหมเนี่ยสวย นะครับเล็บจิกไป เนี่ยเหมือนเดิมมีสติกเกอร์เตือนในส่วนของประตูหนีบนะครับผม นี่นะ ลูกกระบะนี่ก็สวยนะครับเนี่ยเดิมนะครับเดิม ดูสวยงามนะครับผม นี่ นะนี่ สวยๆเลย เนี่ยตะเข็บสวยงามเห็นไหมเนี่ย 4R สวยๆนะครับ แล้วก็ช่วงล่างสวยนะครับ 4L เนี่ยตะเข็บสวยนะครับผม ต้องมีเก็บชิ้นงานนะครับในส่วนของสะโพกหลังด้านซ้ายนะครับ เนี่ยสวยนะครับ ดูดีนะดูดีเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะ นี่นะครับ คันนี้ปี 2021 นะครับนี่ปี 2021 นะ150 ม้า 2,400 ซีซีนะครับ ค่าโอนค่าภาษี 1,050 บาทนะครับ สวยๆเช่นกันนะครับ ดึง นี่นะสวยสวยนะครับ สวยงามนะครับสวย จิกไปสวยๆนะครับ นี่หนึ่งคันนะครับตัวนี้ปี 21 Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะ นี่ ใครมาดูรถที่บางนารบกวนติดร่มติดเสื้อแขนยาวติดหมวกอะไรมาด้วยนะร้อนมากนะครับนี่ เนี่ยตอนนี้แซมก็ใส่เสื้อแขนยาวอยู่นะร้อนจริงๆนะมาอีกคันหนึ่งคันนี้ปี 2020 นะครับเลขไมล์ 30,000 4ประตูตัวเตี้ยหน้าหมูป่าเกียร์ธรรมดานะครับ สวยๆเนี่ยสวยเหมือนกันเนี่ยก็สวยเนี่ยเห็นไหมตากังตาไก่ ชัดเจนนะครับห้องเครื่องสะอาดมาก ดูแผ่นเพจ สติกเกอร์มกนะครับ เนี่ยแก้มสวยมากเลยนะครับ สวยเลยบอกเลยนะครับเนี่ย mark อะไรตรงชัดเจนตัว L นะครับ โตโยต้า ตัว R นะครับ นี่ดู หัวน็อตนะสวยไหม เนี่ยสวยๆเลยนะครับ ดูดีนะโตโยต้าชัดเจนนะครับ เนี่ยแก้มสวยนะ เดิมเหมือนกันเนี่ยตาไก่เนี่ยตาไก่มีสติกเกอร์นะครับ อ่ะดูข้างล่างหน่อย สวยงามเลยนะครับ นี่ยางปี 2022 นะครับผมนี่นะ อันนี้ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์เพียง 32,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไมล์น้อยจริงๆ นะแล้วก็เข้าเช็คระยะครั้งต่อไปที่เลขไมล์ 32,900 นะก็วิ่งได้อีกประมาณ500 กิโลเมตรนะครับตัวนี้นะ หน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสนะแต่ไม่มีกล้องถอยนะเกียร์เดินหน้า6 สปีดเช่นกัน นะครับอันนี้สวย กุญแจครบๆเช่นกันนะครับแก้มดูดี โอ้โห มาร์คเมิร์กชัดเจนมากนะครับ เนี่ยช่วงล่างก็สวยนะครับ นี่นะครับ นี่ สวยงามนะ แล้วก็มาดูลูกกระบะนิดนึง ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า มันอาจจะมืดนิดนึงนะแต่มีอยู่นะครับ ช่วงล่างหูขาวจั๊วเลยคันนี้ช่วงล่างดีมากเลย นี่ เนี่ยดูถ้อยเสียเห็นไหม ใสเลยนะครับเพลา แหนบเนี่ยดูดีมากนะครับ ได้แคลรี่บอยนะโอ้โหแคลรี่บอยใหม่มากไม่คุ้มเลยเช่าไป เนี่ยดูแคลรี่บอย นะครับ เนี่ยตะเข็บสวย 4R สวยมากนะครับ นี่ต้องเป็น2จุดนะครับ 4L เนี่ยตะเข็บสวย เนี่ย แม็กไลเนอร์โตต้าสวยมากนะครับ น่าจะมีไฟอยู่ ไฟมีไฟ LED ด้วย เนี่ยสมบูรณ์ตัวนี้สมบูรณ์นานๆจะเจอนะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่สวยสวย นะครับเห็นไหมเนี่ยรอย mark ต่างๆก็ดึงต่อเนี่ยเห็นไหมเราดึงมาเลยดึงมาได้เลย นะดูซอกที่แซมเคยบอกเห็นไหม มันคือเหล็กประกบกันนะครับ นี่นะ ถ้ามันมีการโป๊ขึ้นมาหรือมันมีการ เคมสีเนี่ยมันจะปูดขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันคือการเหล็กประกบกันเชื่อมประกบกันนี่คือเดิมๆนะครับ ไม่ดึงต่อ นี่ ดูดี นะครับ ซอกอะไรต่างๆสวยหมด นะครับสวยหมดนะ นี่นะครับสวยมาสวยงามเลย มาดูสำเนาเล่มกันนิดนึง คันนี้ปี 2020 นะครับ กระบะบรรทุกมีหลังคานะครับ150แรงม้าอาคเนแคปิตอล ถ้าเป็น4ประตู อันนี้ ค่าภาษี 8,900 นะครับแต่ถ้าบุคคลธรรมดาเนี่ยอันนี้ในนามนิติบุคคลถ้าบุคคลธรรมดาหาร2นะครับผม นะครับตามนี้นะ นี่2คันนี้แนะนำ สวยงามนะครับผม อันนี้คือ2คันที่เพิ่งเข้านะแล้วก็นี่ก็เป็นอีก1คันที่เพิ่งเข้าอีกเช่นกัน ล็อตเดียวกับแคป ตัวนี้ครับที่แซมแนะนำไป นี่ล็อตเดียวกันนะแต่ว่าคันนี้ เลขไมล์ 190,000 กิโลเมตรนะครับรถสวยเหมือนกันแต่ไมล์เข้ม เก็บงานแค่ชิ้นเดียวนะ นี่เก็บงานแค่ชิ้นเดียว ไมล์ 190,000 กิโลเมตรนะสำหรับคันนี้นะ ปี 21 ครับราคายังไม่มา ส่วนคันนี้ขายแล้วผ่านไป แล้วก็คันนี้ ลูกค้าแซมเพิ่งจองเมื่อตะกี้นี้เองนะครับ นี่เพิ่งจองเมื่อตะกี้นี้เอง4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปี 20 ขอบพระคุณมากๆครับคุณลูกค้าจากจังหวัดสุพรรณบุรี ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากมากเลยเนี่ย สวยงามเห็นไหม สวยสวย สวยเลยนะดูแก้มเนี่ยสวย นะครับผม มา แล้วก็มีอีก2คันที่แซมแนะนำนะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม2คันนี้โทรมาเอ้ยช่วงนี้ add ไลน์มาหาแซมนะครับ2คันนี้ ปี 2017 ทั้ง2คันนะครับเป็น 2.4e 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ คันซ้ายมือของแซมคันนี้เลขไมล์ 250,000 คันขวามือของแซมเลขไมล์ 23,000 กิโลเมตรล็อตเดียวกันปีเดียวกันนะครับ แซมไม่ได้เบิกกุญแจมาเนื่องจากว่าตอนนี้ห้องกุญแจเขาติดประชุมอยู่เนาะก็ไม่อยากไปรบกวนเขาสวยทั้ง 2 คัน แต่ถ้าในมุมมองแซมแซมแนะนำคันซ้ายมากกว่า 250,000 นะครับ ราคาคาดการณ์นะครับก็อยากให้มันไม่ได้ข้ามเลข 3 เนาะก็ยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับผมนะ2คันนี้นะ ก็ไม่อยากให้มันข้ามเลข 3 นะ นี่ สวยทั้ง 2 คันแบบมีแครี่บอยทั้ง 2 คันนะ นี่นะครับผม ส่วนคันนี้เพิ่งเข้าแต่ว่าน่าจะโดนในส่วนของผู้เช่ารายเดิม book ไปแน่นอนเขามาถ่ายรูปเมื่อเช้าละ 4 wheel auto 2.8 นะครับ น่าจะเสร็จแล้วล่ะ ก็เลยผ่านไปดีกว่านะนี่แล้วจริงๆมีคันหนึ่งน้องเอาไปถ่ายแล้วเป็น Smart Cab ปี 2017 2 ปี 2016 2.4G เลขไมล์180,000หรือ190,000นี่แหละน้องเอาไปถ่ายแล้ว แต่ว่าแซมมีรูปอยู่นะ ใครสนใจทักมาแล้วกัน Smart Cab 2.4G เกียร์ธรรมดาปี 16 นะ ก็ประมาณนี้ 2 คันนี้ทีเด็ดนะ บอกเลยทีเด็ด ใครอยากได้รูปโทรมาแล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ฝากนิดนึงนะ วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 แซมเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็สะดวกก็คือเราสามารถ add ไลน์คุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวแซมทิ้งในส่วนของ LINE ID แซมใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนนะฝากไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่วันศุกร์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ